มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าพิศวง พวกเขากำลังเบื่อหน่าย และมองหาบางอย่างในชีวิต พวกเขากำลังครุ่นคิดว่าจะกินอะไรดี และนี่คือชานนท์ผู้มากประสบการณ์ด้านการกิน วันนี้จะกินอะไรดี
ชาบูไหมร้านใหม่เขาเปิดอ่ะนะร้อยแปดสิบบาทถูกมาก
เราไม่มีตังค์แล้วอะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดี
งั้นเราลองออมเงินไหมล่ะ แล้วตอนไหนจะได้กิน
ปลายปีนี้
เอ้าแล้วนี่เดือนอะไร
หนึ่งมกราต้นปีเลยอะ
โอ้ โอเค งั้นก็จัดเลยสิ รออะไร
ฮัลโหล เราจะออมเงินกินชาบูกันนะได้กินปลายปีนี้
อู้เป็นไอเดียที่เยี่ยม ผมจะโอนไปตอนนี้แหละ ขณะเดียวกันสมชายก็ทำการโอนเงินโดยแอป Mobile Banking ขณะเดียวกันแจ๋วก็ได้โอนเงินเพื่อทำการออมร่วมกับเพื่อนๆด้วยเช่นกัน และพวกเขาก็ได้ลงขันเงินกันเพื่อจะไปออม
โอเคเรียบร้อย
หลังจากนั้นเสมียนที่ชื่อสมหญิงก็ได้ทำหน้าที่ เธอรวบรวมเงินของเพื่อนๆเพื่อที่จะนำไปออมในบัญชีออมทรัพย์ สมหญิงวิ่งด้วยความเร็วแสง เพราะว่าสมหญิงกลัวว่าธนาคารจะปิดก่อน สมหญิงกำลังจะบอกว่าเงินที่เธอได้ทั้งหมดเป็นจำนวน เก้าพัน บาท ทั้งเงินสดและยอดโอน และแล้วก็ถึงช่วงเวลาที่น่าเบื่อที่สุด นี่คือการคำนวณ สิ่งที่สมหญิงกำลังจะทำก็คือการเอาเงินไปฝากบัญชีออมทรัพย์ เพื่อที่จะเอาดอกเบี้ยมากินชาบู ธนาคารที่สมหญิงจะเอาไปฝากได้ดอกเบี้ยวันละ สองเปอร์เซ็นต์ จุดมุ่งหมายในการฝากเงินคือเวลาหนึ่งปี ซึ่งธนาคารก็จ่ายดอกเบี้ยผู้ฝากสองครั้งต่อปี นั่นก็คือช่วงกลางปีและก็ช่วงปลายปี เรามาคิดกันง่ายๆ ช่วงครึ่งปีแรกมี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ก็จับคูณกันไป แล้วก็คูณกับเงินต้น อย่าลืมหารด้วยเลขจำนวนวันทั้งหมดในปีนี้ด้วยนะครับ นำมาบวกกับเงินต้นก็จะได้ยอดที่จะคิดในรอบต่อไป ครึ่งปีหลัง นำเงินของครึ่งปีแรกมาคูณ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จับคูณอีก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วัน และนี่คือยอดเงินรวมทั้งหมดในบัญชี และเราก็จะได้ดอกเบี้ย เป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งเป็นเป้าหมาย ที่สมหญิงและผองเพื่อนนั้นต้องการ และแล้ววันนี้ก็ได้มาถึงวันที่พวกเขาจะไปกินชาบู ถูกมาก ชุดหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ใช่ที่นี่ไหมอะ แต่แล้วพวกเขาก็ฉงนและงุนงง
เอ๊ะ หึ มันก็สุดทางแผนที่แล้วนะ
เพราะที่น่าเศร้านั่นก็คือร้านชาบูนั้นเจ๊งไปแล้ว
โอ้ย
เหลือไว้เพียงสนามหญ้าไว้วิ่งเล่น เพราะขาดทุนมาจากราคาชาบูต่อชุดมันถูกเกินไป
แล้วความพยายามที่ผ่านมานี่เป็นอะไรกัน